สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอ่านนิทานด้วยกันนะคะ ชื่อเรื่องว่า How do you feel โดยคุณแอนโทนี บราวน์ค่ะ วันนี้ครูจะอ่านทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ไทยไปพร้อมๆกันเลยจะได้เรียนรู้สองภาษาเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ How do you feel? เธอรู้สึกยังไง How do you feel? เธอรู้สึกยังไงจ๊ะ Well, sometimes I feel bored. อืมบางทีฉันก็รู้สึกเบื่อเบื่อนะ น่าจะเบื่อจริงๆด้วยค่ะ ไม่เล่นของเล่นเลย And sometimes I feel lonely. โอ้แล้วก็บางทีนะ ฉันก็รู้สึกเหงา อยู่คนเดียวเลย And sometimes I feel very happy. แล้วก็บางครั้งฉันก็รู้สึกมีความสุข Sometimes I feel sad. โอ้แต่บางครั้งก็รู้สึกเศร้า I feel angry. โกรธมากๆเลย And sometimes I feel guilty. อ๋อและบางทีก็รู้สึกผิด รู้สึกผิดนี่น่าจะเป็นตอนที่ไปทำอะไรที่ไม่น่าจะดีถูกต้องไหมคะ Sometimes I feel curious. บางครั้งนะฉันก็รู้สึกสงสัย Curious สงสัยค่ะ But then sometimes I'm surprised. Surprised นี่ก็คือรู้สึกประหลาดใจนะคะ I feel confident. รู้สึกมั่นใจค่ะ กล้าทำเลย But I can also feel shy. แต่บางทีก็เขินอายเหมือนกันนะ I can feel a bit worried. อ๋อ บางทีฉันก็รู้สึกกังวลนิดหน่อย But more often I feel really silly. อ๋อ แต่ว่าปกติแล้วนะ ฉันรู้สึกติงตอง Sometimes I feel very hungry. อืมเห็นไหมคะ เขาคงหิวแน่เลยตอนเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าบางทีฉันก็รู้สึกหิวมากๆเลย And sometimes very full. Very full แปลว่าตอนเนี้ยรู้สึกอิ่มมากๆเลยนะคะ Right now I feel a bit sleepy. ง่วงนอนค่ะ How do you feel? แล้วเธอล่ะรู้สึกยังไง จบลงไปแล้วนะคะกับ How do you feel นะคะ เรื่องนี้จะมาถามเด็กๆบ่อยๆว่า เอ๊ะ เด็กๆรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่เด็กๆจะต้องรู้จักอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็สื่อสารบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ถูก เพราะว่าบางครั้งนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราหิวนะคะ แล้วเราหงุดหงิดโมโห คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้นะคะ ว่าเด็กๆอยากได้อะไร เด็กๆก็ถามตัวเองบ่อยๆว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะ อ๋อ เราหิวอยู่ บอกคุณพ่อคุณแม่ได้ ไม่จำเป็นต้องโมโหนะคะ เอ๊ะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะ อ๋อ เราเสียใจอยู่ บอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่จำเป็นที่เด็กต้องปิดบังแล้วก็ยิ้มตลอดเวลา เพราะว่าคนเราเวลาเศร้าเสียใจก็ร้องไห้ เวลาดีใจมีความสุขเราก็ยิ้มนะคะ แล้วก็เด็กอยากให้เด็กๆรู้จักถามตัวเองบ่อยๆ แล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่ของเราบ่อยๆว่าเรารู้สึกยังไง อยากให้เด็กมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ